นิยายสั้นเรื่องกระจกวิเศษของหมูปุ๊กลุก เจ้าหมูน้อยชื่อปุ๊กลุกอ้วนกลมแก้มแดงมีความสุขกับตัวเองมากวันหนึ่งมันไปส่องกระจกในบ้านของแม่มดเผลอหลับไปพอตื่นขึ้นมาปุ๊กลุกเห็นแต่ภาพของตัวเองในกระจกและก็คิดไปว่าโอ้โหฉันนี่สวยเหมือนสโนไวท์เลยนะเนี่ยมันเชื่อสนิทใจว่าตัวเองสวยที่สุดในป่าปุ๊กลุกเริ่มทำตัวเหมือนเจ้าหญิงเที่ยวทักทายสัตว์อื่นด้วยท่าทีหยิ่งโสนี่พวกเจ้าพวกเจ้าต้องโค้งคำนับให้ข้านะมันชอบยืนโป๊ถ้าสวยๆอยู่หน้ากระจกทั้งวันวันหนึ่งพายุลูกใหญ่พัดมากระจกของแม่มดแต่เป็นเสียงเสียงปุ๊กลุกตกใจมากและมองไม่เห็นภาพตัวเองอีกแล้วมันเริ่มรู้สึกว้าเหว่และไม่มั่นใจพอได้ออกไปเดินเล่นในป่าอีกครั้งปุ๊กลุกก็เจอเจ้ากระต่ายน้อยกำลังช่วยพยุงคุณยายเต่าที่หกล้มมันได้แต่ยืนมองด้วยความรู้สึกผิดหลังจากนั้นปุ๊กลุกตัดสินใจเข้าไปช่วยคุณยายเต่ากล่าวขอบคุณด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นปุ๊กลุกรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากกระจกวิเศษแต่มาจากการได้ทำความดีข้อคิดอย่าให้ความหลงตัวเองบดบังความดีงามในใจของเราความสวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่มาจากการทำความดีและมีน้ำใจต่อผู้อื่น